สวัสดีค่ะ นิตตี้ช่องจิตสัมผัสค่ะ คลิปนี้ค่ะพี่นิตตี้ก็จะมาขอแชร์ประสบการณ์จากการปฏิบัติแบบจริงจังในการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ เพราะว่าหวังจากจะอยากจะหลุดพ้นจากความทุกข์ของเราที่มีอยู่ค่ะ ซึ่งความทุกข์เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วแหละ แต่มันแก้ไม่ได้สักทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง จนกระทั่งมาพบเจอกับคาถามหาจักรพรรดิ แล้วก็ได้พบเจอกับบารมีของหลวงตาม้าบารมีของหลวงปู่ดูด้วยค่ะ ถึงได้รู้วิธีการว่าเราจะทำยังไงในเกี่ยวกับปัญหาของเราในขณะที่เราเนี่ยยังคงใช้ชีวิตประจำวันในการที่จะทำงานในการที่จะสวดมนต์ภาวนาควบคู่กันไป ซึ่งในการที่แก้ไขปัญหาเนี่ยบางท่านหลายๆท่านที่พี่นิตตี้ได้รับข้อความเข้ามาถามว่า เอ๊ะ ทำไมนะเราสวดมาตั้งนานแล้ว ทำไมปัญหาของเราจึงไม่ผ่าน ทำไมเราจึงไม่หลุดพ้นจากปัญหาของเราสักทีหนึ่ง มันก็มีหลายสาเหตุ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะหลุดพ้นจากปัญหานั้นได้ ซึ่งหนึ่งเลยที่หลวงปู่ดู ท่านได้สื่อมาบอก รวมถึงที่ได้รับฟังธรรมะจากท่านหลวงตามาด้วยว่าในการที่เราสวดคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย เราจะต้องทรงอารมณ์หรือควบคุมอารมณ์ของเราให้ได้ด้วยนะคะ ว่าอารมณ์ของเราเนี่ยจะต้องอารมณ์ดีหยุดเสมอ แล้วในการที่เราอธิษฐานเนี่ยก็ให้เราอธิษฐานแบบต่อเนื่อง แล้วก็ทำกันแบบ คือยังไงดีล่ะ อย่างเช่นทำต่อเนื่องไม่ใช่ทำวันเว้นวัน ทำทุกวันให้ได้ทุกวันเหมือนเรากินข้าวเราก็กินทุกวัน ดังนั้นเนี่ยให้เราทำแบบนี้ ซึ่งปัญหาที่มันมีอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆหลุด และอีกอย่างหนึ่งถ้ามีปัญหาเยอะๆหลายๆปัญหา เราก็สามารถที่จะขอหลวงปู่เนี่ยให้ท่านแก้ไขทีละปัญหาได้ แล้วก็มีคำถามมาอีกว่าในแต่ละปัญหาที่เราพบเจอเนี่ยเราจะต้องสวดมนต์หนักแค่ไหน เราถึงจะผ่านปัญหาของเรา ในส่วนของตัวพี่นิตตี้เองค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแต่ละคนปัญหาที่มีอยู่เนี่ยจะต้องใช้เวลาในการสวดนานแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมหรือกรรมของเราที่ได้กระทำมาตั้งแต่อดีต บางคนถึงช่วงเวลาที่จะหลุดพ้นพอดีเลย มาเจอกับหลวงปู่ มาเจอกับหลวงตาเนี่ย มาสวดแป๊บเดียว มันก็หลุดพ้นจากปัญหาแล้ว หรือบางคนก็กำลังใกล้จะหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมที่เรามีอยู่ พอสวดปุ๊บความดีมันมาต่อ มันก็ทำให้หลุดพ้นปัญหาเร็วขึ้น แต่ในส่วนของตัวพี่นิตตี้เองค่ะ ที่จะพูดในวันนี้เนี่ย จากประสบการณ์ของตัวเราเองล้วนๆเลยที่ได้ปฏิบัติ จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิ มีหลายๆคนถามพี่นิตตี้ว่า ใช้เวลาสวดมนต์เนี่ยนานไหม สวดวันละกี่จบ สวดยังไงทำไมถึงปัญหาผ่าน บอกเลยว่าพี่นิตตี้สวดแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะ สวดแบบมอบกายถวายชีวิต ให้กับหลวงปู่ เป็นผู้ดูแลเราและครอบครัว เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะหันหน้าไปทางไหนแล้ว เราจึงได้ มอบชีวิตของเราเนี่ย ให้กับหลวงปู่ไปเลย ซึ่งปัญหาที่พี่นิตตี้เจอ ที่เราเจอมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ย ก็มีอยู่สองข้อ หนึ่ง ปัญหาก็คือ ความเจ็บป่วยของแม่ แล้วก็สอง ปัญหาภาระหนี้สิน ครอบครัวของพี่นิตตี้เป็นครอบครัวที่ยากจนมากๆเลยค่ะ ที่ยากจนหลังจากที่พ่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ยิ่ง ยิ่งจนหนัก ทำมาหากินเนี่ย ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ หามื้อ หามื้อกินมื้อ <laughs> ประมาณนี้ บางครั้งก็ กินข้าววันละมื้อแบบนี้ค่ะ คือยากจนมาก ทีนี้ พอเรา ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง ก็ได้ ขอหลวงปู่เนี่ย ในการอธิษฐานของเรา ถ้าเราอยากจะหลุดพ้นจากปัญหาที่เรามีอยู่ ให้เราแบบนี้เลยว่า ขอลูกขอตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดพระคาถามหาจักรพรรดิ วันละกี่จบ เป็นระยะเวลา กี่วันแล้วแต่เรา เอาตามที่เราสะดวก อย่ากดดันตัวเองค่ะ เริ่มจากน้อยไปหามากกว่า มาก เริ่มจากน้อยไปหามากก่อน ทีนี้ให้เราระบุขึ้นมาเลยหนึ่งปัญหาที่เราต้องการขอให้หลวงปู่ช่วยจริงๆก่อนเลย อย่างเช่นในส่วนของพี่นิตตี้เองเนี่ย ขอหลวงปู่ให้เปิดเห็นสาเหตุ ต้นเหตุเลยที่ทำให้แม่เนี่ยเจ็บป่วยมารักษาไม่หายเนี่ยจะทำยังไง ขอหลวงปู่เปิดตรงนี้ให้ลูกเห็นด้วย แล้วก็ขอหลวงปู่ได้โปรดช่วยลูกด้วย เพราะเราไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนแล้ว แล้วเราก็สวดมนต์ของเราไปทุกวัน แล้วก็อธิษฐานแบบนี้ไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เราจะเห็นสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุขึ้นจริงๆเลยค่ะว่าเนี่ยต้นเหตุมันเป็นแบบนี้นะ เราก็จะค่อยๆแก้แก้มาเรื่อยๆ ซึ่งในส่วนของ ปัญหาของคุณแม่เนี่ยตั้งแต่จำได้เลยว่ามันมีมาเรื่อยๆแหละ แต่เริ่มสวดกันจริงๆจังๆเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ผ่านมาจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็คือ คุณแม่ได้รับชีวิตใหม่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรแล้วในตัวของคุณแม่ มีเป็นจิตของตัวเขาเองเท่านั้นเองที่ควบคุมตัวเองได้ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเอง ดูแลตัวเองได้แข็งแรงกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ แล้วชีวิตก็ ไม่ต้องแบบทุกข์ทรมานเหมือนแต่ก่อนที่จะต้อง เจ็บป่วยทุกวันเจ็บออดๆแอดๆทุกวันอันนี้คือเป็นหนึ่งปัญหาที่เราขอหลวงปู่ท่านช่วยสรุประยะเวลาก็คือปีกว่าในส่วนของหนึ่งปัญหานี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะแก้ปัญหาต่อมาเป็นปัญหาที่สอง อันนี้เราจะมาดูไปด้วยกันว่า มันจะไปหลุดพ้นเมื่อไหร่เพราะว่าอันนี้เป็นเกี่ยวกับภาระปัญหาหนี้สินของเราที่มันเป็นอยู่ทำไมเราถึงแก้ไม่ได้เราก็เอาเหมือนเดิมเลยค่ะขอหลวงปู่เปิดให้เราเห็นอีกว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ย สิ่งที่เราเป็นปัจจุบันเนี่ยขอเอาตั้งแต่ต้นเหตุเลยว่ามันคืออะไรทำไมเราชีวิตของเราจึงมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นทำมาหากินไม่เจริญรุ่งเรือง แล้วต้อง คือพอจะมีจะมีมันก็หายไปสุดท้ายหลวงปู่ท่านก็ได้เปิดให้เห็น ถึงจากอดีตของเราว่าเราทำอะไรมา เราทำอะไรมา คือใจร้ายมากจากอดีตที่เห็นเนี่ยก็ เราไปคดโกงคนอื่นบ้างเอาเงินของเขามาแล้วไม่คืนเขาบ้าง แล้ว หนักๆเข้าก็ถึงขนาด ไป ไปฆ่าฆ่าสัตว์ เพื่อเอาเนื้อหนังมังสาเข้ามากินในขณะเดียวกันกับที่ สัตว์เหล่านี้เนี่ยเขายังมีครอบครัวรอเขาอยู่มีลูกรอเขามีลูกรอเขาอยู่ ซึ่งกรรมตรงนี้มันก็ติดเรามาทำให้เวลาเราทำมาหากินพอจะมีขึ้นมาหน่อยเนี่ยเราก็ถูก ถูกเอาไปเอาคืนนะคะถูก เดี๋ยวก็มีคนนั้นคนนี้มาเอากลับคืนไปทำให้พวกเราเนี่ยไม่ผ่านทำให้พี่นิตตี้เนี่ยไม่ผ่านสักทีนึงพอเราได้เห็นกรรมตรงนี้แล้วเนี่ยพี่นิตตี้ก็เลยตั้ง สัจจะอธิษฐานหลวงปู่ ให้เราเนี่ยตั้งสัจจะอธิษฐานสวดพระคาถามหาจักรเพื่อ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีให้กับตัวของเราเอง คือใช้ระยะเวลาเนี่ยอย่างพี่นิตตี้เองเนี่ยบอกเลยว่าเราสวดตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เริ่ม เริ่มดูแลแม่มาเนี่ย ไม่ไม่ค่อยได้นอนกลางคืนเพราะว่าสวดทั้งคืนเลยแล้วก็ได้ไป สวดเพื่อที่จะ บางครั้งก็มีญาติธรรมปรึกษาเข้ามาแล้วก็ไปสวดมนต์ถามหลวงปู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะวนเวียนอยู่แบบเนี้ยนอนครั้งหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นแต่ว่ามีพลังมากค่ะไม่มีความรู้สึกว่าเพลียหรือว่าไม่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยเลยเพราะมันได้พลังบุญจากหลวงปู่ทีนี้เนี่ย พอหลวงปู่ท่านท่านบอกว่าให้เราเนี่ยตั้งสัจจะสวดเพื่อที่ จะตัดกระแสกรรมจาก การที่เราเป็นภาระหนี้สินเนี่ยพี่นิตตี้ก็เลยตั้งสัจจะไว้เลยเจ็ดวันแต่ทั้งคืนเลยนะคะตลอดทั้งคืนเลยตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เวลา สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป จะเวลาไหนก็ได้ที่เราเข้าไปก็ประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่ง แบบเนี้ย ไปเรื่อยๆจนถึง เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงยี่สิบ จนถึงหลวงปู่ท่านต่อชะตาให้ <laughs> นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จมาละ เสร็จมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เองค่ะ จบคอร์สในการที่เราจะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมีให้กับตัวเราเองให้หลุดพ้นจากภาระหนี้สิน ซึ่งผลจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวพี่นิตตี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเราตั้งสัจจะแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะหลุดไปแบบไหนเราจะไปยังไง จะมาเล่าให้ฟังต่อไปค่ะ ดังนั้นที่มาเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คืออยากจะบอกว่าให้อดทนในการที่เราสวดมนต์เราทำจริงเราสวดจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นเราทำเห็นความจริงใจเห็นความจริงจังเห็นความมุ่งมั่นของพวกเราเนี่ยเห็นความเป็นหนึ่งกับหลวงปู่เนี่ยทุกคนก็จะหลุดพ้นปัญหาของตัวท่านเองเหมือนกับตัวพี่นิตตี้ที่ได้หลุดพ้นมาแล้วจึงทำให้ชีวิตตอนนี้ได้รับชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ได้ทั้งชีวิตใหม่กับคุณแม่ได้ได้ทั้งชีวิตใหม่จากคุณสามีด้วยแล้วก็ชีวิตใหม่ของเราที่กำลังจะเริ่มต้นนี้ด้วยจากที่มันหนักต้องเข้มแข็งสุดๆพ่อหลวงปู่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยให้เราเข้มแข็งไว้และไปต่อเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรายังมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังมีหลวงปู่คอยดูแลอยู่ดังนั้นให้เราไปต่อเลยทำให้พี่นิตตี้มีกำลังใจแล้วก็เดินต่อไปได้เพราะว่าบางครั้งมันตกจนกระทั่งเราคิดว่าเราจะรอดหรือเปล่าเพราะบางปัญหาเราก็ไม่สามารถจะนำมาเล่าให้ฟังได้ว่ามันหนักขนาดไหนแต่มันก็ผ่านค่ะทีนี้สำหรับวันนี้ค่ะพี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ